กู้เป่ยเฉินนายพูดอะไรสักอย่างสิ ถ้าเขาตอบว่าใช่นั่นก็หมายความว่าฉันต้องรับของขวัญหย่าชิ้นนี้ ฉันต้องการการออกแบบนี้ ต้องการเงินเพื่อรักษาโรคหัวใจของแม่ แต่ยังมีหนี้สินเป็นล้าน ที่ค้างจ่าย ฉันทำได้เพียงแค่ทุ่มเทแรงทั้งหมดที่มีเพื่อเงิน ใครจะไปสนศักดิ์ศรีกันล่ะ แต่ฉันก็ต้องการความชัดเจนเช่นกัน ต่อให้มันจะดูอัปยศแค่ไหนฉันก็ต้องรู้ให้ได้ กู้เป่ยเฉินพูดสิ ตูด ตูดตูด ฉันไม่ต้องการคำตอบแล้ว การกระทำของเขาคือคำตอบของฉันแล้ว มาทำไม ฉันแค่คิดว่าถ้าฉันโกรธนายอยู่แบบนี้ นายจะโกรธฉันกลับบ้างหรือเปล่า เสี่ยวซู ฉันขอโทษนะ เป่ยเฉิน ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันแค่ต้องการคุณ นี่ก็ผ่านมาห้าปีแล้ว ฉันไม่เหลือความภูมิใจอีกเลย นายรู้ไหมว่าฉันต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน คืนก่อนเธอบอกว่าฉันไม่เข้าใจ แต่เธอเคยให้โอกาสฉันได้เข้าใจเธอบ้างไหม ห้าปีก่อนทำไมเธอถึงหนีไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นเพราะฉันไม่บอกเหตุผลกับนายใช่ไหม เราจึงไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เป่ยเฉิน แค่นายพูดประโยคนี้ฉันก็พอใจแล้ว ฉันจะรอนายแก้ปัญหาของนาย ฉันรอนายอยู่นะ เพื่อฉลองที่เจี้ยนมั่วประสบความสำเร็จ เรามากินอาหารเย็นกันเถอะ ทุกคนเลือกร้านอาหารได้เลย เดี๋ยวฉันจ่ายเอง เย้เย้เย้ครีฮัลโหลใครคะ สวัสดีฉันเฉินชูเอง สวัสดี คืนนี้เธอว่างไหม มีเวลามาทานอาหารด้วยกันหรือเปล่า อ๋อ โทษทีนะ คืนนี้คงไม่ว่าง พอดีว่าทางบริษัทจัดงานฉลองให้ฉัน สำหรับการออกแบบที่ห่วงกรุ๊ปงั้นเหรอ ใช่ ฉันก็เรียนเกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตยกรรม และเปิดเฉินก็เคยเรียนเป็นวิชาเลือกอีก เราสามคนเนี่ยบังเอิญจังเลยนะ <laughs> บังเอิญจริงๆ อีกอย่างเราสามคนก็มีความสัมพันธ์ร่วมกันถูกไหม คืนนี้เธอไม่ว่างแล้วพรุ่งนี้ล่ะ โอเคงั้นคืนพรุ่งนี้แล้วกันนะ คลิงจวินหลี ฉันยุ่งทั้งวันเพิ่งจะมีเวลามาดูข่าว ยินดีด้วยนะ ขอบคุณนะ ครั้งก่อนที่บอกเธอว่าคุณปู่ของฉันเชิญเธอไปทานอาหารค่ำยังจำได้หรือเปล่า เอ๊ะไม่ได้พูดเล่นหรอกเหรอ เปล่าสักหน่อย ฉันควรจะไปเยี่ยมคุณปู่ถึงจะถูกวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ดีไหม ได้เลย ฉันจะรอสายจากเธอเด้อ โอเค บาย เครือข่ายประชาชน สี่สิบสี่ นาทีที่แล้วจากเวยปอหยุนเจี้ยน สะพานที่เชื่อมระหว่างตงไห่และไหหนานที่ตี้หวังกรุ๊ปได้ลงทุนสร้างยังไม่ทันเสร็จเกิดอุบัติเหตุขึ้น สะพานได้ทรุดตัวลงทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิตของหน่วยงาน ขยายเพื่ออ่านข้อความฉบับเต็ม ปัง นายจะอธิบายเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี้อย่างไร ผู้รับผิดชอบโครงการ การออกแบบครั้งนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ เดฟจากโดมิครับ โคมิเป็นบริษัทออกแบบสะพานที่มีชื่อเสียงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ยังได้รับรางวัลฟิตเกอร์ในทางสถาปัตยกรรมเมื่อสองปีก่อน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำผิดพลาดแบบนี้ คุณชายเฉิน พี่ครับ ถ้าการตรวจสอบสถานการณ์มันถูกต้อง งั้นการสร้างสะพานนี้ก็เป็นกับดักตั้งแต่แรก <laughs> วันครบรอบของที่หวังกรุ๊ปก็จะมาถึงเร็วๆนี้ และลุงสองก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว จะระมัดระวังมากแล้วก็ยังพลาดจนได้ แน่ใจเหรอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถแน่นอนได้ทั้งหมด ตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้าง ยังไม่สามารถดำเนินการต่อได้ แต่ยังไงซะก็ยังมีกลุ่มคนหนึ่งที่กำลังดำเนินการ ฉันเข้าใจแล้ว คริงคริงกู้ชื่อ เบยเฉิน พี่ใหญ่ได้พิจารณาเรื่องการโอนหุ้นหรือยัง หุ้นของฉันยกให้จื่อเซียวแล้ว เป่ยเฉินพ่อของเราตั้งใจจะมอบหุ้นของที่หวงกรุ๊ปให้กับจื่อเซียว เพียงแค่ฉันรับหน้าที่มาดูแลก่อน ตอนนี้ฉันยกหุ้นให้จื่อเซียวไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไง ฉันก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ อืม เป่ยเฉิน พี่ใหญ่พูดเยอะไปก็ยิ่งดูปลอมนะ คุณใจกู้ พี่สาวฉันยกหุ้นให้กับจื่อเซียวไปแล้ว เซียวจิ้งนะคิดว่าเรื่องนี้มันจะง่ายขึ้นหรือยากขึ้นล่ะ แน่นอนว่ามันง่ายขึ้นครับ คุณใจจูไม่ค่อยสนใจธุรกิจมากนัก ถึงแม้ว่ากลุ่มของเขาต้องการแค่คุณจูก็คงไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่ว่าฉันเดาได้ว่าจื่อเซียวคงจะวุ่นมาแลกเปลี่ยนกับข้อตกลงอะไรสักอย่าง
กินเสร็จแล้วไปร้องคาราโอเกะกัน ได้เลยได้เลย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไปไม่ได้นะ ทุกคนไปสนุกกันต่อเถอะ
พี่โม่วันเนี้ยพี่เป็นเจ้าภาพงานนะ พี่ไม่ไปคงไม่ดีหรอก
ฮ่า <laughs> ช่างเถอะนะมีคนจ่ายตังค์ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือไง จะมาสนใจอะไรกับเจ้าภาพล่ะ พี่โม่จะไม่ไปจริงๆหรอ อย่าหมดสนุกเพราะฉันเลยนะ ฉันเหนื่อยมาหลายคืนแล้ว ก็เลยไปไม่ไหว
เอาละเอาละเจียนโมก็แค่กลับไปพักผ่อน ต่อจากนี้จะเล่นอะไรก็เล่นต่อเถอะ ก็แค่อย่ามีผลกระทบต่องานวันพรุ่งนี้ก็พอ มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เย้ คริงจือเซียวเหรอ
โมโม
ดึกขนาดนี้แล้วมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
โมโมถ้าฉันเสนอเงื่อนไขที่เธอสามารถออกจากชีวิตเป่ยเฉินได้อย่างสมศักดิ์ศรี เธอจะยอมออกจากชีวิตเขาไหม โมโม หรือว่าเธอจะรอให้เป่ยเฉินเอ่ยปากบอกก่อนหรือไง เฉินชูก็กลับมาแล้วนะ อีกอย่าง
หัวข้อที่เราจะคุยมันมีแค่เรื่องนี้งั้นเหรอ เรื่องของฉันกับเขาอ่ะ นายจำเป็นที่จะต้องมากังวลหรือไง ฉันจะหย่ากับคู่เป่ยเฉินแน่ แต่หลังจากหย่าเสร็จแล้วคงไม่ใช่คนที่ฉันพิจารณาแน่นอน ตูดตูด คนที่ไร้ซึ่งศักดิ์ศรีแต่แรกจะกลับออกไปอย่างมีเกียรติได้ยังไง
ข้อแลกเปลี่ยนเหรอ นายรู้อยู่แล้วว่าฉันมีข้อแลกเปลี่ยน แล้วยังไง ครั้งนี้ที่พี่ใหญ่ยกหุ้นให้กับนาย ไม่ใช่ว่านายไปขอร้องมาหรือไง ฉันเลิกเกลียดที่นายรู้ไปซะทุกเรื่องจริงๆ แต่หากโมโม่พูดถึงเรื่องหย่าร้างขึ้นมา ฉันหวังว่านายจะตอบตกลง จือเซียว คนรอเวลาที่หลงตัวเองเกินไปมันไม่ดีหรอกนะ แล้วนายกับเฉินชูล่ะ ฉันไม่อยากให้เธอหย่าโดยไม่มีศักดิ์ศรี จือเซียว ศักดิ์ศรีของคุณคนหนึ่งอะไม่ใช่เรื่องที่นายจะตัดสินใจเองได้ โดยเฉพาะกับเจียนโม ที่เจี้ยนโม่สามารถเข้าร่วมงานครั้งนี้ได้ก็เป็นเพราะฉัน แต่สุดท้ายแล้วจวินฮาวก็ชอบดีไซน์ของเธอ ดังนั้นเธอจึงมีสิทธิ์ในการออกแบบคลับนายเข้าใจไหม เจี้ยนโม่เป็นนักออกแบบ เธอมีความภูมิใจของเธอ และฉันจะไม่เปลี่ยนเธอ ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่นายก็ยังอยากกับเธอไม่ใช่หรือไง คนที่สามารถเลือกการแต่งของตัวเองได้ จะภูมิใจอย่างนั้นเหรอ อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้หย่ากับเธอเพราะการออกแบบ หรือว่าหย่าเพราะข้อแลกเปลี่ยนหุ้นของนาย และเฉินจูล่ะ นายหย่ากับเจี้ยนโม่เพื่อผู้หญิงอีกคนเธอคงจะดีใจหรอก
สวัสดีค่ะ ขอโทษที่มาช้าพอดีว่ารถมันติดนะ ไม่เป็นไร ฉันก็นัดเธอกระทันหันเกินไป ถึงจะกระทันหันเกินไป แต่ก็นัดมาแล้วนี่ สั่งงานก่อนเถอะ คุณหนูเฉินมาบ่อยงั้นเหรอ เมื่อก่อนฉันชอบมาที่นี่กับเปยเฉิน เขาเป็นคนที่ชอบระลึกความหลัง ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยที่ได้ออกแบบชั้นสิบแปดนะ ขอบคุณ วันนั้นฉันยังคุยกับเปยเฉินอยู่เลยว่าดีไซน์ของเธอนั้นโดดเด่นมาก ฉันกับเปยเฉินเนี่ยต่างก็จบจาก ยู ซี แอล ซึ่งเราทั้งคู่ต่างก็ชอบการออกแบบที่กล้าที่จะคิดนอกกรอบ ในประเทศมีคนไม่มากนักที่ทำการออกแบบแนวนี้ ซึ่งซางอวินฮาก็ยังยอมรับแนวนี้ไม่ได้ คุณหนูเฉินหมายความว่าที่ฉันชนะได้เพราะเฉินหรือเปล่า สามีดูแลภรรยาก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกนี่นา เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันแค่อยากชมผลงานของเธอเท่านั้นจริงๆนะ วันนี้ฉันได้ยินมาว่าเป่ยเฉินได้เชิญเข้าร่วมในการออกแบบ คงจะแค่ชื่นชอบการออกแบบของเธอแหละ <laughs> นี่จะฉันมานั่งเถียงกับมือที่สามงั้นเหรอ ฉันฝึกเรียนเปียโนก็เพราะเขา เขาเป็นคนที่เล่นเปียโนได้เพราะมากเลยล่ะ ฉันได้ยินทีไรก็เคลิ้มตามทุกทีเลย เธอไม่คิดหรือว่าการที่เธอคุยเรื่องของเธอและกู้เป่ยเฉินให้ฉันฟังมันเป็นเรื่องที่เสียมารยาท เจียนโม่ ฉันรู้ว่าการที่เธออยู่กับเป่ยเฉินนั้นไม่ใช่เพราะความรัก เที่ยงสาว เธอไม่คิดที่จะตามหาความรักของตัวเองบ้างเหรอ ความรักกันเหรอ นั่นมีไว้สำหรับคนชั้นสูงเท่านั้น ฉันพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ คุณหนูเฉิน หากวันนี้ฉันจะมานั่งฟังเรื่องราวของคุณและเฉินแล้วก็ ฉันจะฟังมาหมดแล้วล่ะ สำหรับเรื่องที่คุณหวังว่าจะหย่ากับเฉินล่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ ฉันไม่คิดว่าจะหย่ากับเฉินอยู่แล้ว ที่จริงแล้วคุณสามารถขอร้องให้เฉินจื้นไปหย่ากับฉันได้ ถ้าเขารักคุณจริงๆ ขอตัวก่อนละ นั่นเจี้ยนโม่เหรอ โมโม่ ถ้าอยากร้องก็ร้องมาเลย ร้องเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นเจี้ยนโม่ที่ร่าเริงสดใสคนเดิมนะ โอเคไหม <laughs> แช่แช่ฮิฮิข่าวได้หนึ่งของวันพรุ่งนี้ เจ้าใจเปียโนออกเดทกับสาว ฮิฮิ ไหนลองบอกเหตุผลมาซิว่าทำไมเธอถึงร้องไห้
ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามได้กล่าวไว้ว่าน้ำตาสามารถขับสารพิษออกมาได้
ความงามเหรอ นี่มันก็ดึกมากแล้ว ให้ฉันส่งเธอกลับเถอะนะ
ฉันขับรถมานะ
งั้นให้ฉันส่งเธอที่คอนโดเถอะ
โอเค
โมโม่ถ้ารู้สึกหนักใจในชีวิตแต่งงานของเธอทำไมเธอไม่ยอมแพ้และเดินออกมาล่ะ พี่สอง
เปยเชิญฉันตัดสินใจแล้วว่าหุ้นของตี้หวังกรุ๊ปฉันยังไม่อยากขายมันตอนนี้
นี่คือการตัดสินใจของพี่สองงั้นเหรอ
อืมไม่ว่ายังไงเราก็ต่างเป็นพี่น้องกันจะไม่ยอมให้คนอื่นมีส่วนแบ่งในหุ้นนี้หรอก
อย่างนั้นก็ดี พี่สองถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วก็ผมวางแล้วนะ
เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมนายถึงกลับมาล่ะ
ทำไมฉันถึงกลับมาไม่ได้ ร้องไห้มางั้นเหรอ เสื้อคลุมของใครเหรอ
ของผู้ชายเนี่ย
ดูเหมือนว่าเธอจะลืมไปนะว่าเรายังไม่ได้หย่ากันเจนโม
ไม่ช้าก็เร็วทั้งสองเราก็หย่ากันอยู่ดี
เพราะงั้นเธอถึงได้หาสามีคนใหม่งั้นเหรอ
ทำไงได้ล่ะจะให้ฉันรอจนกว่านางจะทิ้งฉันแล้วค่อยหาหรือไง สองปีมานี้ฉันใช้ชีวิตอย่างสุขสบายฉันกลัวว่าหลังจากที่จากไปจะไม่ชินนะสิ เอ๊ะเอ๊ะ
ต้องการหย่ากับฉันมากเลยใช่ไหม <laughs> เธอใช้ถือเสียว
คุณสามีก็คิดแบบนั้นไม่ใช่เหรอเฉินจู้กลับมาแล้วนายจะให้เธอเป็นมือที่สามหรือไงกัน ถ้าคุณสามีคิดแบบนั้นฉันก็ไม่รังเกียจหรอกนะสำหรับฉันแล้วใครจะเป็นมือที่สามที่สี่ก็ไม่ต่างจากฉันหรอก
เจียนโมอย่าลืมสัญญาของเราในสัญญาระบุไว้ว่ามีเพียงฉันคนเดียวเท่านั้นที่สามารถขอหย่าได้ถึงไม่มีสิทธิ์
ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นข้อตกลงในการแต่งงานครั้งนี้แล้วทำไมเธอถึงยังไปตกหลุมรักเขาเจี้ยนโม ถึงจะตกหลุมรักไปแล้วก็ช่างเหอะแต่ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่แล้วจะเสียใจไปเพื่ออะไร พี่โมขึ้นหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งอีกแล้ว เจ้าชายเปียโนได้ออกเดทกับหญิงสาวในยามค่ำคืนทั้งสองโอบกอดกันท่ามกลางทะเลสาบที่แสนโรแมนติก จริงๆแล้วรูปภาพก็ไม่ได้ชัดเจนแต่คนในบริษัทก็คงดูออกว่ารถคันนี้เป็นของเธอ พวกเขาบอกว่าโมโม่ได้รับการออกแบบห้องโถงดนตรีเพราะเธอมีความสัมพันธ์กับซูจวินหลีจะได้ยินคนจากแผนกอื่นพูดถึงเรื่องนี้ในลิฟต์หยาบคายจริงๆฟุ ฉันรู้แก่ใจให้พวกเขาพูดไปเถอะ
ตัวแผนกประชาสัมพันธ์ฉุกเฉินปรับเปลี่ยนแบบร่างของสะพานและทำการอนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร็วที่สุดจบการประชุม